สวัสดีค่ะ Orn BNK ค่ะ หรือว่าออนอุ้ง หลายคนก็น่าจะรู้หนูเป็นคนตรงๆค่ะ ตรงๆแต่ไม่ได้แบบหยาบคาย
ครับ อืม
แล้วก็น่าจะเป็นเด็กที่มีความคิดเป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็กล้าคิดกล้าทำแต่ก็ไม่ได้แบบโผงผางจนรบกวนคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ คือหนู รู้สึกว่าตัวเองถ้าถึงทางตันอะหนูจะไม่ชอบ ตันอยู่ตรงนั้น หนูจะต้องหาทางตึกตึกตึกออกไปให้ได้ คือจะไม่ชอบให้ตัวเองแบบทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วค่ะ เราต้องหาทางให้มากกว่าเดิม การแสดงอะไรเงี้ย แล้วเขามา cast หนูเป็นครั้งแรกอะเขาก็แบบมีคนอื่นอีกไหมใน BNK เขาพูดอะตอบหน้า เงิบสิคะ เงิบแบบ ขนาดนั้นเลยหรออะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ถืออภิสิทธิ์ว่าเราเป็น BNK แล้วเราจะได้งานนะคะ คือเราก็ต้องไป cast เหมือนกัน ถ้าเรา cast ไม่ได้เขาก็ไม่เอา หนูเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ค่อยอยากจะร้องไห้แบบ ต่อหน้าใครมากๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะค่อนข้าง อาจจะดู strong เลย <laughs> ด้วยความแบบหนูเป็นพี่โต เหมือนกันในวง แต่คือไม่ได้โตสุดนะคะ แต่ก็แบบแก๊ปคนโตแล้วแบบน้องๆเรียกคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแม่แม่แม่ออนอะไรอย่างเงี้ยพี่ออนเนี่ยคือหนูจะแทบไม่ค่อยโชว์ความอ่อนแอให้เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เสียน้ำตามากที่สุดก็คือเหมือนเราทำกับแฟนคลับ อย่างมีช่วงหนึ่งก็เคย มีคนด่าออนเป็นพันๆคอมเมนต์แชร์ไปด่าเพราะเพียงแค่ว่าเรา service แฟนคลับของเรา ถ้าแฟนคลับจะรู้ว่าหนูไม่ได้เป็นคนแบบอะไรนะคะ ไม่ใช่ค่ะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแฟนคลับจะรู้ว่าหนูไม่ใช่คนแบบนี้เลยอะไรอย่างงี้แต่ก็ หนูก็มีมุมแบบนี้เหมือนกัน คือมันหนูจะค่อนข้างเป็นได้หมดทั้งจะแมนจะแบบโตลุกหรือลูกเด็กหรืององแงงคือเป็นได้หมดเป็นแบบพวกไฮบริดอะค่ะ ใช่ คนนอกเขาจะไม่เข้าใจเขาก็เลยแบบแชร์ไปด่า แชร์แบบ พูดลิ้นเปี้ยหรือไงมีถึงขนาดแบบแชร์แบบไปตายซะก็มีสำหรับหนูคือตอนแรก sensitive มากอย่างที่บอกค่ะ แต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าการที่เราไม่ไปโฟกัสจุดนั้นน่ะมันทำให้เราได้เดินต่อไปอะค่ะ คนที่ด่าเขาก็มาทิ้งขยะให้เราอะเหมือนเราเป็นถังขยะเขาก็มาทิ้ง คือเราจะต้องเก็บไว้ไหมอะเราควรทำตัวเป็นถังขยะรั่วหรือเปล่าที่แบบทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยพอเรารับมาเราก็ไม่ใส่ใจแล้วก็ปล่อยไปอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เห็นว่าคนไทยกับโลกโซเชียลเป็นอะไรที่ไวมาก คือเขาคิดเขาก็พิมพ์ไปเลยทั้งที่ ความจริงก็อยากแนะนำว่าควรไตร่ตรองสักนิดก่อนที่จะโพสต์ลงไปสักอย่าง คือไม่ว่าจะเรื่องแบบจะไปด่าเขาหรืออะไรก็ตาม เรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะบ่นทุกอย่างมันก็สอนหนูเหมือนกัน อย่างปกติหนูจะชอบแบบชอบคิดอะไรก็โพสต์ไปเลย หรือว่าอะไรที่มันดูแบบกึ่งสองแง่สองง่ามกึ่ง negative อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้หนูก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะโพสอะไรที่มัน positive คือการที่โพสลงโซเชียลอ่ะ คนที่รับสารอ่ะเขาก็ได้รับสารเราเหมือนกัน คือเราคิดว่าถ้าเราให้สารในแง่บวก คนรับสารเขาก็ได้รับบวกบวกชีวิตเขาก็บวก คือไม่ใช่เป็นผลดีแค่ตัวเราอย่างเดียว
โกรธนะแต่หนูให้อภัยค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าการให้อภัยน่าจะเป็นการแก้แค้นที่ดีที่สุดค่ะ ก็การไม่เอาอารมณ์ของเขามาใส่ใจเราอะไรเงี้ย อารมณ์โกรธเงี้ยมันทำให้เขาแย่แต่ถ้าหนูเอาอารมณ์โกรธเขามาหนูก็แย่เหมือนกันหนูก็แบบช่างแม่ง สิ่งที่เศร้าน่าจะเรื่องครอบครัวมากกว่า
ก็คือพ่อแม่แยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีปัญหาครอบครัวมาตั้งแต่เด็กอะไรเรายังไม่ได้เห็นแบบอย่างของความรักที่แบบเติมเต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ป๊าป๊าก็คือแบบแต่งงานใหม่แล้วก็หย่ากับแม่เลี้ยงหนูก็เลยแบบได้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเฮียก็อยู่คนเดียวเหมือนกันก็คือเหมือนแบบต่างคนต่างอยู่คนละมุมบ้านกันเลยทั้งแบบไม่มีความเป็นครอบครัวอยู่เลยพระเจ้าเป็นความรักแล้วทำไมพระเจ้าไม่ให้ครอบครัวหนูแบบรักกันดีล่ะ ทะเลาะกันแล้วก็มีการเกิดการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นแต่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยแต่คือหนูไม่ได้โดนนะหนูก็มีพี่ชายพี่ชายก็แบบทำอะไรไม่ได้เหมือนกันมันเป็นความแบบ awkward ที่แบบต้องไงดีอะแบบพระเจ้าช่วยหนูด้วยเขาเรียกว่าพ่อแม่คิดว่าแบบการที่มีพ่อแม่ทำให้เรารู้สึกเติมเต็มแต่ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหย่ากันไปเถอะแยกกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องห่วงหนูก็ได้ให้หนูอยู่คนเดียวก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไม่เห็นแบบอย่างของแบบความรักอะไรขนาดนั้นหนูก็เลยแบบในชีวิตหนูเลยแบบมองทุกอย่างเป็นแบบตรง เป็นคนแบบ ค่อนข้างแบบแข็งๆด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยอ้าวก็ยูผิดนี่ก็ยูทำแบบนี้ผลเลยเป็นแบบนี้ไง ม้าไม่ควรเลือกหรือป๊าก็ยูไม่ควรแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นแบบไปจัดเขาอะไรอย่างงี้มากกว่า ช่วงนั้นภายนอกจะดูแบบปกติทุกอย่างทุกคนไม่คิดว่าหนูเป็นซึมเศร้าแน่ๆแบบเฮฮาเป็นคนแบบ extrovert แบบอีอะไรอะแบบร่วมกิจกรรมโบสถ์ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วแบบในใจแบบว่างเปล่าอะไรเงี้ย มันมีทั้งดาวทั้งครอบครัวทั้งการเรียนใดๆก็ตามแล้วมันแบบปัญหามันเยอะมากๆแล้วหนูก็ไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรคิดว่าเราจัดการเองได้แต่โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าแบบเราเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ยคือมันเก็บมากเกินไปอะไรเงี้ย มันมีช่วงที่หนูซึมเศร้าแล้วหนูเลือกที่จะฆ่าตัวตายใช่ไหมคะ แต่พระเจ้าให้อีกครั้งหนึ่งขึ้นมาทั้งที่ความจริงคือหนูควรจะ อยู่โรงพยาบาลหรือตายไปแล้วก็ได้เลยหนูไม่รู้เหมือนกันแต่หนูแค่รู้สึกว่าตอนนั้นหนูฟื้นขึ้นมาแล้วหนูก็แบบอ้วกแล้วหนูก็ร้องไห้คาโถส้วมแล้วก็หยิบคัมภีร์ขึ้นมาอ่านในห้องน้ำ
พวกเรา
โหยเครียดนะพี่เหมือนแบบคือหนูเชื่อว่าทุกคนมีความทะเยอทะยานของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแบบอย่างบางคนเป็น undergirl ก็อยากติดเซมบัสึแบบตัวจริง 16 คน ตัวจริง 16 คนก็อยากจะอยู่แถวหน้าบ้างหรือแถวหลังแล้วคือหนูเคยอยู่แถวหลังมาก่อนก็คือเต้นอะไรก็อยู่หลังคือหนูแล้วคือตอนนั้นหนูค่อนข้าง fail ว่าแบบเขาเอาอะไรมาเลือกว่าหนูต้องอยู่ด้านหลังคือหนูว่าหนูพยายามนะหนูว่าหนูตั้งใจทุกอย่างแต่เหมือน
เราจะเดินไปข้างหน้า
ทำไมยังไม่เห็นสักที
ตรงที่ดวงอาทิตย์ขึ้นรอเราอยู่ข้างหน้า เราจะเดินบนทางแห่งความหวังของเรา
การที่หนูกล่าวเอาไว้ว่าหนูอยากได้ที่หนึ่งหนูก็ไม่มีทางที่หนูจะได้อันดับนั้นอยู่แล้ว หนูแค่อยากเป็น center อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้ามผ่านข้ามแม่น้ำที่กันขวางจงข้ามไป ข้ามไปข้ามให้ได้ You can do it.